ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่าพึ่งนอนถ้ายังไม่สวดสามบทนี้หาเวลาสวดให้ได้จะเกิดปาฏิหาริย์เพียงหนึ่งจบก็ดีกับชีวิต ท่านผู้ฟังคะวันนี้จะขอแนะนำสามพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ควรสวดทุกวัน เพียงวันละหนึ่งจบพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ พระคาถาบทที่หนึ่งคือคาถาพระมหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิ เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากและถือว่ามีพลังครอบจักรวาลค่ะทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้นปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้นเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองทั้งยังเคล็ดในการปรับภพภูมิให้กับผู้ที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร คาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตรในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพญาชมพูบดีพระมหาจักรพรรดิผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมาก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ หลวงปู่ดู่พระผู้เป็นดั่งร่มโพแก้วที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมีมอบความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ทั่วทุกชนชั้นอย่างไม่มีประมาณตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดูใช้ในการรวมบารมีแผ่เมตตาช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลายทั่วสามแดนโลกธาตุและใช้ในการอธิษฐานจิตปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านถ่ายทอดความรู้ทั้งหลายรวมทั้งพระคาถาพระมหาจักรพรรดินี้ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ผู้เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ที่จะทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์รุ่นหลังต่อไป นั่นก็คือพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หรือหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะนั่นเองค่ะ คาถาพระมหาจักรพรรดิ เป็นคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาล มีพลานุภาพมากช่วยปรับในเรื่องต่างๆจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเป็นการสวดแผ่เมตตาให้กับดวงจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ในบริเวณบ้าน ตามถนน ตลาด หรือที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้นค่ะ หากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตามค่ะ หากต้องการเชื่อมบุญเพื่อการปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณ แก่ภูมิในบริเวณนั้น ก็ให้กำหนดจิตแล้วสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ แล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถทำได้ แม้เราจะยังไม่มีตาทิพย์ ดังเช่นพระอริยสงฆ์ ไม่อาจเห็นรูปกายของเหล่าโอปาติกะ ที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตาม ขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญ เมตตา และหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวร การแผ่บุญครอบบุญนี้สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนา หวังดี หรือแม้กระทั่งกับศัตรูค่ะ ที่เราจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนกลับมากลายเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึ่ง การไม่ถือโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้นค่ะ คาถาพระมหาจักรพรรดิ ควรสวดเวลาไหน และสวดกี่จบ บทสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ สวดได้ทุกเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้า เที่ยง เย็น หรือค่ำ โดยในช่วงค่ำ เวลาที่คนนิยมมากที่สุดก็คือช่วงค่ำ เนื่องจากเป็นเวลาที่สามแดนโลกธาตุ คือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรก และภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ซึ่งเมื่อมีผู้สวดพร้อมกันมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีกำลังมากขึ้น แต่ถ้าหากใครไม่สะดวก ก็สามารถเลือกสวดตามที่ตัวเองสะดวกได้ค่ะ สำหรับจำนวนบทสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ หากเป็นช่วงเช้าเที่ยงและเย็น มักสวดเป็นบทสั้นๆ โดยเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดบทสวดมหาจักรพรรดิจนครบเก้าจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ ตามเลขมงคล เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แต่ถ้าหากเป็นช่วงค่ำจะสวดบทยาว และสวดตามกำลังวันดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์หกจบ วันจันทร์สิบห้าจบ วันอังคารแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์สิบจบค่ะ คาถาพระมหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสะหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วารังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ คาถาที่สอง คือพระคาถาเงินล้าน คาถาเงินล้าน ปลดหนี้ เรียกทรัพย์ เสริมมงคล ท่านผู้ฟังคะ ใครๆก็อยากร่ำรวยกันทั้งนั้น ความลำบากในการทำงาน หาเช้ากินค่ำ หรือพนักงานประจำออฟฟิศ ที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ มากมายในชีวิต บางครั้งโอกาสก็ไม่ได้มาพร้อมกับความเฮง คุณต้องเก่งและมีความสามารถด้วย คาถาเงินล้านเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเสริมความเฮงค่ะ ให้สวดเป็นประจำทุกวัน มีความเชื่อความศรัทธาว่าสามารถเรียกทรัพย์ให้เงินทองไหลมาเทมา ปลดหนี้เสริมมงคลชีวิต พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ขอให้ท่านจงตั้งจิต ทำสมาธิให้แน่วแน่ ระลึกในสิ่งที่ปรารถนา อธิษฐานในสิ่งที่ต้องการ แล้วเริ่มสวดพระคาถาเงินล้านได้เลยค่ะ วิธีการสวดคาถาเงินล้าน ทำจิตใจให้สงบ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นเริ่มสวดคาถาเงินล้าน สัมปะจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เราสามารถสวดพระคาถาเงินล้าน ณ เวลาใดก็ได้ค่ะ ขอให้ตั้งจิตให้สงบ มีสมาธิ จดจ่ออยู่กับคาถาเงินล้าน ท่องคาถาทุกวันอย่างน้อยวันละเก้าจบ สำหรับเสริมโชคลาภและเสริมความเฮง ท่องคาถาทุกวันวันละสามสิบจบ สำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงิน ท่องคาถาทุกวันวันละหนึ่งร้อยแปดจบ สำหรับคนที่มีปัญหาหนี้สินรุมเร้า หมุนเงินไม่ทัน หมดหนทางแก้หนี้ พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นคาถาเรียกทรัพย์ เสริมโชคลาภ แก้ปัญหาหนี้สิน และเพื่อเสริมสร้างสติ เมื่อผู้สวดตั้งจิตอธิษฐาน และหวังจะท่องคาถาเพียงอย่างเดียว แล้วหวังจะรวย รอโอกาสเพียงอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้ ยากมากๆ ต้องทุ่มเททำงาน เก็บออมเงิน พร้อมลุยแก้ปัญหา เผชิญหน้ากับความจริง และที่สำคัญคือการฝึกวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ และมีจิตใจแน่วแน่ที่อยากจะเปลี่ยนวิกฤตชีวิตให้กลับมาดีขึ้นค่ะ สาม คาถาแผ่เมตตาขออโหสิกรรมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน คาถาขออโหสิกรรมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ พระคาถาบทนี้เป็นคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านได้เจริญภาวนาทุกวันก่อนออกบิณฑบาต ว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วย เพราะปรากฏว่าการเจริญพระคาถาบทนี้ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้สี เลิกอาละวาดทำร้ายคนเดินเรือในแม่น้ำน่าน เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านจะภาวนาพระคาถาบทนี้ทุกทีตอนที่บิณฑบาตทางเรือ มันจะคอยว่ายน้ำตามเรือไม่ทำอะไรผู้คน จนบางทีถ้าหลวงพ่อเงินท่านข้ามแม่น้ำว่ากันว่ามันจะว่ายมาหาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินท่านก็นั่งบนหลังมันข้ามแม่น้ำไปได้ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้ก็คือหลวงพ่อใหญ่เมืองพิจิตร หนึ่งในอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อไปวัดท่าหลวง ได้ใช้เสกตะกรุดกระดูกแล้งจนลือเรื่องอีกด้วยค่ะ ที่มาของพระคาถาบทนี้ว่ากันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิต ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ ว่าตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่สมเด็จพระพุทธตัณหังกรมาก่อน แต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกรด้วย ผลของกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปภายในเจ็ดวัน จึงควรสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ไปทางอบาย รุ่งเช้า พระพุทธองค์จึงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัย พอไปถึง พระองค์ทรงแสดงฉับพลันรังสี จนตายายสองคนเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่าอยากรวยหรือไม่ ตากับยายก็บอกว่าอยากรวย พระองค์บอกว่าตถาคตจะให้คำภาวนาแล้วจะรวย ตายายก็ดีใจ แต่ต้องนั่งบ่นภาวนาไป ห้ามจับปลาเด็ดขาด ตายายทั้งสองก็รับคำ แล้วก็นั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ คำนั้นคือคำว่า พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ ตายายก็ภาวนาไป ผ่านไปเจ็ดวัน ตากับยายก็ตายลง นายนิริยบาลมารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตาย ทำให้ดวงจิตวิญญาณทั้งสอง จับที่คำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปถึงสำนักพญายมราช นายบัญชีก็อ่านความดีความเลว ของดวงจิตวิญญาณทั้งสอง และเรียกวิญญาณสัตว์ที่ตายายเคยฆ่ามาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมา มีแต่เต่ามาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาพระคาถาบทนี้ ก็เป็นการแผ่เมตตา ขออโหสิกรรม ฉันไม่โกรธเธอหรอก อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชก็เสด็จลงมาจากบัลลังก์แล้วตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเกิดที่จาตุมหาราชิกาได้ ตายายก็งงว่าตนเองได้ฆ่ากุ้ง ปลา เต่า มามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชบอกว่า ก็พระที่พวกเจ้าเจอคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ แปลว่ากรรมใดๆ ก็ขออโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธนะสิ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมทั้งหมด ท่านก็ว่า ดวงจิตของเจ้าทั้งสอง ผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิได้ ไปได้จาตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะได้ไปพบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้ จึงได้จดจำพระคาถาบทนี้ ตกทอดมายังพระครูใหญ่ วัดเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จพระพุทธจารย์โต และหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกที จนได้เรียนสืบจำกันเรื่อยมา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ